สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับครับมื้อนี้ก็มีแนวทางทาง ตัวเลขแล้วครับครับเจลำไยครับ เจลำไยได้โทรไปบอกว่า มีเลขเด็ดเลขดีจากเจลำไยล่ะครับ ครับบ่ฮู้จักว่าเป็นเลขตัวใดล่ะครับเพิ่นว่าดีเด็ดๆของเพิ่นครับ ครับเพิ่นว่างวดนี้ มั่นใจ100%ล่ะครับสำหรับครับ ครับมาหาเจลำไยล่ะครับครับ บ้านเจลำไยเนาะครับเนาะครับ เดี๋ยวสิข้าเขาไปเบิ่งเนาะครับเนาะพาเขาไปเบิ่งครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ทางเจลำไยล่ะครับทางช่องเจลำไยเด้อครับเด้อครับมาขอเลขน้ำเพิ่น ทางช่องเชียงยาพาเลาะมาครับมามื้อนี้ครับเด็ดๆเลยครับ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อลอตเตอรี่เพิ่นว่าครับ เพิ่นได้มา แนวทางแบบใดโอ้บ้านเพิ่นก็มีศาลพระภูมิอย่างดีตัวนี้เนาะครับเนาะครับ โอ้บ้านเพิ่นก็เป็นร้านค้าร่ำรวยเติบตัวนี้ครับ โอ้มีพ่อพญานาคนำครับ ครับภูมิฐานบ้านเพิ่นก็สิดีแหละครับครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ทางช่อง เสียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับมาขอตัวเลขนำเกลำไยล่ะครับมื้อนี้ครับเกลำไย ครับเพิ่นก็สิได้อยู่เฮียนเนาะครับเนาะครับ ครับ เกลำไยใส่น้อบาดนี้
โอ้ยมันหยังล่ะ
นี่ไหนน้อบาดนี้
เป็นหยัง
ไผคือยังได้ตัวใดแน่โดดนี่
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
คือยังว่ามี ตัวดีมาแท้
โอ้ เด็กร้านสาวเตะ
เออเลขหลานสาว
เด็กร้านสาวท่านน่ะมามื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกก็เห็นดอกไม้ออกดอกพอดีพอดีเลยมาปลูก
โอ้
ไหว้จุดธูปขอนี่ล่ะฝันดีอยู่
ติ โอ้ใส่ดูเบิ่งนำแหน่เป็นหยัง
ฝันดี หาเบิ่งก็เบิ่งตัวเลข
ติ
ตัวเลขการ
โอ้เป็นต้นมรกตตัวนี้
แม่นต้น
โอ้ปลูกมีแต่ต้นบูชามีแต่ต้นนั้นต้นหยังนี่คือเพิ่นว่าหวานเนี่ย ต้นนี้แหมต้นนี้งามดีเนี่ยเนาะ
ต้นไม้ อันนี้ต้นกอกมรกตก็เป็น
เอ้าโอ้ต้นกวงมรกตติ
หวานเป็น
โอ้ออกดอกต้นนั้นน่ะ
เอ้ยมื้อนี้ออกดอกพอดี้
โอ ได้น้ำเพิ่นหลายปานใดแล้วเดี๋ยวนี้จักงวดแล้ว
ตื่นเช้ามาเห็นเพิ่นออกดอกก็เลยว่าออกดอกยามใดได้โชคสุเทียอยู่
อ๋อได้โชคติ
แม่นได้โชคทั้งเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ละ
อ
โชคื
ม โอ้ต้นใหญ่ต้นงามแท้
ก็สิได้ แต่ว่างวดนี้ก็บ่รู้ว่าสิเสี่ยงโชคตัวใดเนาะก็สิเอาบ้านเลขที่เท่านั้นละ
โอ้
บ้านเลขที่
บ้านเลข
226
226
226/15
บ้านเลขที่226/15ติ
หมู่14
อืม
หมู่ 14บ้านเลขที่ก็มีเท่านี้ละถ้าสิให้นับใบนับก้านนี่
โอ้ ห่วยนับเบิ่งตัวเพิ่นว่าเอาหลายๆแนวตัวเนาะ
จักสินับก้านใดเนาะ
แต่ว่าเพิ่น บ่ฝันดีอยู่บ่ฝันดีบ่ โอ้งามตัวครับครับครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ
ก็ลอง
แชร์ไปเรื่อยๆครับ
เสี่ยงดวงเบิ่งเนาะแนวความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าที่ผ่านมาก็ได้โชคอยู่ถ้าออกดอกยามใดก็คือได้
โอ้ อ๋อ
โชคเจ้าของบ้านก็ได้โชคอยู่นะคันไปจับรางวัลจั่งซี้ก็ได้โลดนั่นน่ะ
เออจับตัวใดก็ได้ติ
แม่นงวดนี้ก็บ่ทันรู้จักตัวสิจับดอกก็สิไปจับบ้านเลขที่นี่ละไว้ลองเบิ่ง
อ๋อ เออ บ้านเลขที่เอาเพิ่นว่านับใบเด้เพิ่นว่า มีจักใบนับลองเบิ่งดู
นับใบบ่ กันนี่นับแล้วนี่
เออก้านนี้ก้านนี้ละก้านที่ออกดอกนี่ละก้านล่าสุดตัวนี้
เออในรายการใหญ่เนี่ย
ก้านใหญ่ก้านออกดอกตัวนี้เนาะ
การใหญ่นับใบมันก็สิ
งาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 9 18
2 9 18เอา
19ใบ
19ใบ
ถ้าที่นับอันมันลดกะ20 21 22 มันลดสองอัน
เนี่ย อ๋อ22 22งามตัวนี้
แต่ว่ามันเหลือ19ใบเด้ มันเหลือ19ใบ
เอาเต็มๆของกันโลด
เอาเต็มๆกับ21นั่นล่ะในการมันลดออก
เออ 21 22นี่เนาะ21นี่เนาะ
22กันมันมี22ใบ
อืม งามตัวงามคักงามแน่คักต้นนี้แหมท่วมหัวโลดเด้นี่นะ
ก็มันเสียจังงามมันจังเหลี่ยม
งามแล้วงามแล้วเนี่ย
อันนี้บ้านเลขที่เอาเขียนไว้นั่นล่ะนี่เขียนไว้เพื่อลืม
ไหน อ๋อเจลำไยเป็นเนี่ย
เขียนไว้ว่าสิไปซื้อไปหาไว้แต่มันลืม
ใส่ดู มีบ้านเลขที่พร้อมเนาะบ้านนี้เอาครับ เขามาเบิ่งบ้านเลขที่นำกันนะครับเด้อบ้านนี้เอาบ้านเลขที่ของเจลำไย งวดวันที่17มกราคม66ครับ เจลำไยเนาะครับเนาะร้านเจลำไย226โอ้มันเข้ากับก้านมันพอดี ก้านกับ22กัน ทับ15
หมู่14
หมู่14ติ
แม่น
อ๋อ14นี่มางามตัวนี้มัน14เด้อครับเด้อ
บ้านเลขที่226/15แล้วก็หมู่14
อ๋อตัดเลนตัวซุมนี่เนี่ย
บัดนี้ก็เลยตัดลงมาให้26กับ 22ก็มัน22ใบนั่นละ
อ๋อ 22ใบ
กับมันเข้าบ้านเลขที่พอดี
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่226
บัดนี้ก็เลย26ก็เลยมาเอา6
2
2ตัว
โอ้62ตัว
17นี่ก็มันมีอยู่ในนี่กันใหญ่ๆนี่มี17
โอ้ก้านใหญ่ๆนี่รวมหมดนี่
7กัน
มี17ก้าน
มี7กันมี7 กัน
โอ้มี 17ต้นต้นน้อยๆมันนี่เป็นลำเนาะครับเนาะครับเป็นลำ
7กัน ก็กันไว้ไปจั่งซั้นล่ะเลขเนาะ
อ๋อ
มันก็เป็นไปได้สุดโต
แม่นอยู่ดอกครับเอ้าแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ
มักตัวใดก็ มักตัวใดก็ลองเบิ่งแต่มันก็สิอยู่นี่ล่ะบ่หลายดอก 16 17นี่ล่ะเอาเลย
ครับ ครับ อ๋ออยู่รอนี่ติเอา
14 15 16 17จัดไป
ออกดอกดอก ดอกก็งามอยู่เนาะ ดอกก็งาม เบิ่งดอกคักๆเด้อครับเด้อบ่เป็นดอกปลอมเด้อครับนี่
ซองหาเอาเลขน้ำดอกก็ได้ซองเบิ่งแต่มันมี
เอาซองเบิ่งครับราคาเพิ่นได้เลข
ให้โชคอยู่คันมีดอกเราก็ได้โชคโลด
อ๋อ อ๋อ
คันออกดอก
ก็เลี้ยงดี กระถางกับกระถางน้อยๆนี่ก็ยังมาต้นงามคักอุบาทวิเบียแต่เนาะเพิ่นอยากอยู่นำคักอยู่เดะนี่ เออ ต้นใหญ่คักอีหลีเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชม บ่เคยเห็นต้นกวักมรกตใหญ่ปานนี้จักเที่ย งามคักมากครับเอา เบิ่งตัวเลขเด้อครับเด้อบาดนี้ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ครับ ครับงามๆเนาะครับเนาะ ก็มีเลข226 226ก็15ครับ15เป็นตัวกลมเนาะครับเนาะเพิ่น บ้านเลขที่ของเพิ่นทับนะครับ ก็26ก็กลมเนาะครับเนาะ14ก็กลม22เป็นตัวรอง66เป็นตัวรอง17นี่กันเด้อครับเด้อครับ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งครับลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่า แม่นบ่เกี่ได้ ลอตเตอรี่เนาะไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ เบิ่งลอตเตอรี่นะครับเด้อครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมล่ะครับ งามๆครับครับสำหรับผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล ครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับมีความเสี่ยงเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็ เพิ่นเว้ามาจากปากเพิ่นกับ เพิ่นเคยถือมาหลายเที่ยแล้วครับหลายงวดแล้วครับ ครับ ถ้าออกดอกนะครับเด้อถ้าออกดอกถ้าบ่ออกดอกขอจังได๋ก็บ่ถือเพิ่นว่า เฮ็ดจังได๋ก็บ่ถือแนวเพิ่นบ่ให้เนาะครับเพิ่นบ่มาต้องมาซูนครับ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นโอ้งามครับ สะอ่อนเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขก็เห็นนำกันแล้วนะ ครับ ตัวงามเนาะครับเนาะตัวเลขเจลำไยเพิ่นก็ให้มาแล้วครับ ก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นนี้ครับ อันนี้จักต้นหยังล่ะครับนี่ โอ้ต้นนี้ก็สิออกดอกแล้วครับนี่ ครับ งามเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เสียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วนะครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับ ครับ ขอสวัสดีครับ